ขอหยอดอะไรแอป อ่า ค่ะ อ่า วันนี้เราก็มารู้จักเงินสี่ด้านเนาะทุกคนเคยอ่านหนังสือRich Dad Poor Dad ไหมคะพ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้านอะไรอย่างเงี้ย
เคยอ่านเล่มแรกครับ
เราก็จะมาแชร์กันเนาะ ค่ะเราก็มาแชร์กันเนาะเรื่องของเงินสี่ด้านคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะคือเล่มนี้นี่เอง ค่ะพ่อรวยชี้ทางสู่อิสรภาพทางการเงินเราจะบอกว่าคนเราอะค่ะมีวงจรชีวิตนะคะในสนามแข่งหนูเนาะตั้งแต่เกิดนะคะเรียนนะคะ หาเงินนะคะแล้วก็หมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ พอหาเงินเสร็จก็มาซื้อรถใช่ไหมคะแล้วก็มีครอบครัวนะคะแล้วก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะ ค่ะ อ่ามารู้จักตัวแรกเลยนะคะ ตัว E นะคะ ทุกคนรู้จักESBI ไหมคะ
รู้จัก E ดีเลยครับเป็น E มาครึ่งชีวิต
นาจะมาพูด ค่ะเราก็จะมารู้จัก E นะคะ employee นะคะก็คือลูกจ้างนั่นเองค่ะทุกคนก็จะเข้าระบบนี้ก็คือพอเรียนจบนะคะอย่างแรกเลยก็คือหางานทำใช่ไหมคะเอาปริญญามาแลกกับเงินเดือนนะคะ ก็คือทำงานให้ระบบนะคะรับเงินเดือนหรือค่าจ้างนั่นเองนะคะรายได้ตามตำแหน่งหน้าที่ไม่ใช่ตามความรู้นะคะความสามารถและความทุ่มเทของเรานั่นเองก็คือไปทำงาน ไปงานทำงานให้ระบบแล้วนะคะเรายังต้องตั้งใจนะคะแสดงความสามารถและทุ่มเท มากๆนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่แป๊บ
ได้ครับ
ต้องขออภัยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ได้
ค่ะ นายจ้างกำหนดวิถีชีวิตและรายได้ใช่ไหมคะ ก็คือจะบอกว่าวิถีชีวิตของลูกจ้างนะคะ ก็คือถ้านายจ้างสั่งงานใช่ไหมคะ นอกเวลางานอย่างเมื่อสักครู่นี้เราต้องเอาความสามารถและความทุ่มเทนะคะ เพื่อที่จะบอกว่าได้รายได้ตามตำแหน่งเนาะนั่นแหละนายจ้างก็จะกำหนดวิถีชีวิตเรานะคะ ไม่ใช่เรากำหนดวิถีชีวิตตัวเองนะคะ ไม่ใช่5:30ปุ๊บกลับบ้านเลยไม่ใช่ และรายได้ใช่ไหมคะ เพราะว่านายจ้างอะค่ะกำหนดวิถีชีวิตอย่างนี้แล้วอะค่ะ มันกำหนดรายได้ของเราด้วย ถึงแม้เราจะทำงานหนักขนาดไหนนะคะถ้าหัวหน้าบอกว่า โอ้ไม่เห็นความพิเศษของเรานะคะ รายได้เราก็จะอยู่เท่าเดิม ก็คือขึ้นเงินเดือนตามมาตรฐานนั่นเอง
จริงครับ
5% ก็ว่าไป ขาดอิสรภาพ อันนี้รวมถึงการขาดอิสรภาพด้วย ถ้าสมมติว่านายจ้างโทรมานะคะ ตอน6 โมงเย็นซึ่งเป็นเวลาเลิกงาน เราจะรับไหมคะ ทางเลือกของเรารับค่ะ เพื่อความทุ่มเทของเรานั่นเองเนาะ
ไม่ค่ะไม่ปฏิเสธ
ตกงานเท่ากับ ค่ะ ตกงานเท่ากับล้มละลาย พอเราตกงานมานายจ้างคิดถึงเราไหมคะ ไม่ค่ะ ก็คือสิ่งแรกที่เขาจะบอกว่าลดต้นทุนในการทำงานก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายของเขาก็คือการเลิกจ้างนั่นเองนะคะ บางทีนะคะ พอเกิดสภาวะคล่องไม่ดีใช่ไหมคะ สิ่งแรกที่เขาจะคิดถึงว่าเขาจะทำยังไง ก็คือลดคนงานออกนั่นเองนะคะ ถ้าเราตกงานเท่ากับเราล้มละลายไหมคะ ล้มละลายเนาะ ก็คือไม่มีเงินเดือน
จริง
ไม่มี เงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือรูปแบบของลูกจ้างนะคะ ค่ะ วงจรของลูกจ้างเป็นไงคะ วงจรหนี้สิน อุ๊ย ตายแล้ว ถ้าใครเจอนะคะ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เนาะ ค่ะ มันก็จะพอเป็นลูกจ้างเสร็จ เราก็อยากมีครอบครัวแต่งงานนะคะ มีลูกนะคะ อยากได้เฟอร์นิเจอร์ มือถือ ทีวีจอใหญ่ มีลูกแล้วก็ต้องแบบว่ามีบ้านมีรถนะคะ จ่ายภาษีนะคะ ทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยนะคะ อย่างเมื่อสักครู่ก็คือถ้าตกงานแล้ว เท่ากับล้มละลาย เนี่ยวงจรนี้ก็จะตอบโจทย์ในข้อนั้นไปเลยนะคะ นี่ไงคะ ตกงานทำไมนะงานจึงหายากจริง งานสมัยนี้หายากไหมคะ หายากเนาะ ถ้าสมมติว่าไม่ special จริงๆนะคะ เราก็จะบอกว่า ค่อนข้างที่จะหางานยากนะคะ และได้ถ้าสมมติว่าไม่เลือกงานก็จะได้เงินเดือนน้อยน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ มารู้จักตัว S นะคะ Self Employee นะคะ ก็คือธุรกิจส่วนตัวนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะใฝ่ฝันนะคะ ในตัวของลูกจ้างก็ใฝ่ฝันที่จะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ อาชีพนี้นะคะ ธุรกิจส่วนตัว ก็คืออาชีพรับเหมาร้านอาหารขายของขายบริการ แพทย์วิศวะสถาปนิกทนายความนักบัญชี ขายเวลาเพื่อแลกกับเงินนะคะ ชอบเป็นตัวของตัวเองนะคะ ทุกอย่างต้อง perfect นะคะ ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่นะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ อยากมีธุรกิจส่วนตัวอย่างแรกที่เราจะลงมือทำเลยก็คือ ร้านอาหารขายของขายบริการใช่ไหมคะ แต่เราต้องแลกกับเวลานะคะ เราต้องแลกกับเวลาที่เราอ่ะจะต้อง control พวกนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรายังขายของไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเพิ่มเวลาในการขายใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ ไปไหนแล้วเนี่ย วงจรของธุรกิจ ส่วนตัวก็จะเป็นอย่างนี้ ชีวิตตากตำ พูดถึงชีวิตตากตำแล้วแบบว่า มองเห็นภาพเลยว่าตากตำขนาดไหนนะคะ ตื่นตีสามเพื่อไปตลาดนัดเพื่อเป็นธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะ เพื่อไปขายของตลาดนัดค่ะ แล้วมาต่อด้วยตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นมาขายที่ตลาดนัดอีกที่หนึ่งนะคะ พอตอนคืนมาเตรียมของค่ะ ตีสามตื่นอีกแล้ว เนี่ย ชีวิตตากตำไหมคะ แต่เขาเรียกว่าการอดทนค่ะ อดทนเพื่อสร้างธุรกิจของเราขึ้นมาใช่ไหมคะ เราก็ต้องยอมทนค่ะ เนี่ย ไม่ขาดใจก่อนก็ขาดเงินทุนไปก่อนนะคะ 99% นะคะ หมดทุนหมดแรงหมดใจ
ผมกริบ
เราจะหมดใจ <laughs> ค่ะ ตัวเนี้ย เราก็จะมองเห็นเลยนะคะ ว่าชีวิตที่ตากตำเป็นยังไงเนาะ พร้อมจะตุยตลอดเวลาหมดใจกันไปเลยนะคะ มาดูอีก ตัวหนึ่งนะคะ ของตัว BS ตัว B นะคะ Business Owner นะคะ เจ้าของกิจการนะคะ อันนี้นะคะ มองหาคนเก่งมาทำงานด้วย วางคนให้เหมาะสมกับงานนะคะ แม้คุณไม่อยู่นะคะ ระบบก็ยังทำงานให้คุณ ประเภทของกิจการพวกนี้ก็จะมีบริษัทนะคะ แฟรนไชส์นะคะ การตลาดเครือข่ายนะคะ เป็นไงคะ หาคนมาร่วมงานด้วย วางคนให้เหมาะสมกับงาน แล้วที่สำคัญนะคะก็คือคุณไม่อยู่อะค่ะ
ใช่
ระบบก็ยังทำงานให้คุณ เนี่ยค่ะ เราก็มาเลือกประเภทกิจการกันเลยว่า เราจะเปิดบริษัท แฟรนไชส์ หรือว่าการตลาดเครือข่ายดี มารู้จักอีกประเภทหนึ่งนะคะ investor นะคะ นักลงทุนนะคะ ไม่ได้ทำงานเพื่อเงินนะคะ ต้องมีเงินอย่างน้อย 10 ล้านนะคะ ถึงจะเป็นนักลงทุนได้ มองผลตอบแทนในรูปเงินปันผลนะคะ เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนจากการลงทุนก็จะเป็นพวกดอกเบี้ยนะคะ หุ้นพันธบัตรนะคะ อสังหาริมทรัพย์นะคะ กำไรจากการซื้อขายธุรกิจนะคะ ตอนนี้นะคะ มีเงิน 10 ล้านเอาไปฝากกินดอกเบี้ยดีไหมคะ <laughs> มาดูโดยรวมนะคะ คนฝั่งซ้าย vs คนฝั่งขวา ก็คือ ESBI นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคนฝั่งซ้ายก็จะเป็น E กับ S นะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็น B กับ I นะคะ เมื่อสักครู่เราก็รู้กันไปแล้วนะคะ employee นะคะ ก็คือทำงานให้ระบบนะคะ มีความมั่นคงจริง
อ่า
มั่นคงนะคะ มั่นคงกระทั่งรายได้นะคะ
เขาเรียกว่า
แล้ว
นานถาวร รายได้นานถาวร
ค่ะ
ถาวรถึงอายุ60
Self employee นะคะ เป็นตัวระบบนะคะ เป็นตัวระบบเองอย่างเมื่อสักครู่นะคะ ที่เราคุยกันไปก็คือต้องตรากตรำอดทนนะคะ ไม่มีลูกน้องเราก็ต้องจ้างตัวเองทำงานนะคะ อันนี้ก็ต้องอดทนกับการทำงานในธุรกิจส่วนตัวเพื่อที่ให้เกิดความมั่นคงนะคะ B นะคะ business owner นะคะ เป็นเจ้าของระบบนะคะ มีอิสรภาพนะคะ โห แค่คำว่าอิสรภาพก็รู้สึกแบบปลดปล่อยแล้วนะทุกคน ลงทุนในระบบ เมื่อกี้นะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าได้เงินจากการแบบว่าเป็นเงินปันผลใช่ไหมคะ แล้วก็ระบบทำงานให้เรานะคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นผลตอบแทนเนาะ แต่ต้องมีเงินมากหน่อย นักลงทุนนะคะ ลงทุนในระบบอ่ะ มันต้องมีเงินมากหน่อย ที่จะได้ดอกเบี้ย หรือว่าเงินปันผลกลับมาที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงดูเราได้นะคะ เรามาเฉลยเลย ถ้าคนส่วนใหญ่อะค่ะ ก็จะเป็นคนฝั่งซ้ายนะคะ 95% เลย เป็นคนฝั่งซ้ายก็คือทำงานให้ระบบ แล้วเป็นตัวระบบนะคะ แล้วก็คนฝั่งขวาก็จะเป็นเจ้าของระบบและลงทุนในระบบนะคะ ก็คือ สองฝั่งเนี้ยค่ะE กับ S เนี่ย 95% เลยก็คือคนส่วนใหญ่ ส่วนเป็นเจ้าของระบบอะค่ะ ก็ 5% เอง เราจะเลือกเป็นฝั่งไหนดีคะ
ฝั่ง
เราจะไม่ สารภาพดีคะ
ฝั่งขวาครับแต่ชอบอยู่ฝั่งซ้าย <laughs> อยากอยู่ฝั่งขวาแต่ไปอยู่ฝั่งซ้าย
ค่ะ อันเนี้ยก็เลยเราก็เลยบอกว่ามาเลือกฝั่งกันแล้วใช่ไหมคะ เราอยากเป็นคนฝั่งขวาเนาะ คน 5% อยากรู้ว่าคน 5% คิดอะไร เมื่อสักครู่นะคะ เราก็ดูกันไปแล้วนะคะว่า E กับ S เนี่ย คือความมั่นคง 95% เนี่ยคนมักจะเลือก เป็นยังไง ยึดติดกับงานประจำตำแหน่งที่มั่นคงนะคะ รายได้จำกัด คิดเองทำเอง ไม่มีแผนงาน ชอบมีเงินสดเยอะๆ มองเห็นอุปสรรค ไม่เข้าใจ ทรัพย์สินหนี้สิน ยังไงคะ ส่วนอิสรภาพ B กับ I นะคะ ไม่ยึดติดนะคะ มีระบบที่สร้างความมั่นคง รายได้ไม่จำกัด ชอบรายได้จำกัดหรือว่ารายได้ไม่จำกัดคะ รายได้ไม่จำกัดเนาะ
ไม่จำกัดจ้า
ทำงานเป็นทีม มีที่ปรึกษาดี มีแผน โอ้โห เมื่อสักครู่คิดเองทำเองไม่มีแผนงาน สั่งงานมาตุ้ม อ่ะ ไปคิดเองค่ะ ไปเปิดตลาดเองค่ะ โอ้ จบเลยค่ะ อ่ะ ชอบมีกระแสเงินสดสม่ำเสมอ ด้านอิสรภาพเป็นไงคะ โอ้โห มีเงินสด สม่ำเสมอนี่อิสรภาพดีไหม ดีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ มองเห็นโอกาส เป็นคนทัศนคติบวกด้วย มองเห็นแต่โอกาสนะคะ ไม่มองเห็นอุปสรรคนะคะ คน 5% นี้น่าคบเนอะ <laughs> ค่ะ
<laughs>
ทรัพย์สิน หนี้สิน อันนี้ก็คือ ก็ มันไม่เท่ากันนะคะ ทรัพย์สินกับหนี้สินมันจะไม่เท่ากันนะคะ ก็คือเราอะในฝั่งอิสรภาพอะค่ะ จะมีทรัพย์สินที่มากกว่าหนี้สินอยู่แล้ว ทำงานเพื่อเงินหรือใช้เงินทำงาน ยังไงล่ะ you and me you นี่ก็คือหัวหน้างานใช่ไหมคะ เราก็คือลูกจ้างดีๆนั่นเองนะคะ ก็คือเราต้องทำงานให้เพื่อที่จะได้รับเงินมานะคะ ส่วนใช้เงินทำงานก็คือใช้เงินที่เรามีนะคะ ลงทุนนะคะ แล้วก็ได้ผลตอบแทนมานะคะ หลายคนอยากเปลี่ยนช่องไปเป็นนักลงทุน
ค่ะ
แต่ ทุกคนเลยค่ะ อยากเป็นนักลงทุนค่ะ อยากให้เงินทำงานนะคะ ให้แบบว่ามันงอกเงยใช่ไหมคะ แต่ เงินเยอะไหม ไม่มีเงินและเวลามาก
เหลือค่ะเหลืออีกนิดเดียว
พอ ไม่มีความรู้ประสบการณ์ ไม่มีกระแสเงินสด ยังไงคะ จบเลยย้ายไปยังไงดีอะ investment เราจะยังไงดี เราลงทุนทีละน้อยเราน้อย เราได้ผลตอบแทน แล้วเมื่อไหร่เราต้องคิดด้วยนะคะ ทางที่ปลอดภัยที่สุดอันนี้มาแนะนำเนาะ ทางที่ปลอดภัยที่สุดคือการย้ายจาก E ไป B ก็คือเป็นลูกจ้างย้ายเป็นbusiness owner ดีไหม ดีนะ แต่ดียังไง อย่าเพิ่งเชื่อกันค่ะ เรามาฟังกันก่อน การเป็น B อะค่ะ เจ้าของกิจการนะคะ มีอยู่3วิธีค่ะ ก็คือหาต้นแบบ สร้างระบบเอง ก็คือ 90 ใน 100อะค่ะ ก็คือ 90% นะ ล้มเหลวใน 5 ปีแรก ก็คือล้มเหลวเพราะอะไร ลงทุนสูง สายป่านไม่ยาวพอ เสี่ยงต่อความล้มเหลวสูงค่ะ ใช้เวลามาก ความรู้ประสบการณ์อะไม่มากพอ ต้องเสียเวลาเรียนรู้ 10-15 ปี คนทั่วไปค่ะ ถ้าสมมติว่าออกงานจากงานประจำมาแล้วมีเงินทุนอยู่หนึ่งก้อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอาไปลงทุนตู้มนึง ทำใช้ไปแบบว่าประมาณ2 ปี 3 ปี ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วเราจะมาลงทุนหรือว่า ลงทุนเพื่อที่แบบว่าเมื่อครั้งที่แล้วเรามีประสบการณ์แล้วเราจะหาเงินลงทุนอีกรอบอย่างเงี้ย ไม่มีแล้วนะ ถูกไหมมันหายไปแล้วเหมือนล้มละลายเลย อันที่สอง เป็นแฟรนไชส์ เป็นไง คิดออกเลยใช่ไหมคะเซเว่นอีเลฟเว่น อุ๊ยงั้น แฟรนไชส์ดีกว่า หรือไม่งั้นก็ชายสี่หมี่เกี๊ยวดีไหมคะ แต่นั้นก็เป็น self employee นะ <coughs> มาดูธุรกิจแฟรนไชส์นะคะCP ขายกิจการให้เราเราสนใจนะคะ สนใจที่จะทำแฟรนไชส์กับเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ก็คือ ซื้อกิจการมาหนึ่งกิจการนะคะ แล้วก็อยากบริหารเองเนาะอยากทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย กำไร100อะค่ะ จ่ายให้ CP 47 บาท เราเหลือ53อะค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายต่างๆอะค่ะ เช่น เงินเดือนพนักงาน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าของหายอย่างเงี้ยค่ะ เราเป็นคนจ่ายหมดเลย เราจะเหลือเท่าไหร่ได้เนี่ย อันเนี้ยเราต้องกลับไปคิดดูนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าทำแฟรนไชส์เราสามารถที่จะขายต่อได้ไหมคะ ขายไปแบบว่าเราจะทำแบบเซเว่นบ้าง อยากได้เปอร์เซ็นต์ 47% ไม่ได้นะคะ ไม่สามารถขายสิทธิ์ต่อได้นะคะ เป็นไงคะ คิดว่าแบบว่า เมื่อสักครู่บอกว่า B เป็นยังไงแล้วใช่ไหมคะ เป็นเจ้าของกิจการ
รวยเป็นบางคนจ้า
มาดูตัวนี้ มาดูทางออกที่3 Network Marketing เป็นเจ้าของกิจการ Network Marketing ก็คือ การตลาดแบบเครือข่าย การตลาดแบบเครือข่ายคืออะไร ระบบเครือข่ายทั่วไปนะระบบการทำการผลิตสินค้าหรือการจัดจำหน่ายอ่ะมันจะมีระบบของมันอยู่แล้วเนาะ ก็คือมีระบบผลิตสินค้ามาผู้จัดจำหน่าย มีผู้โฆษณา มีผู้ค้าส่งมาค้าปลีกจนมาถึงผู้บริโภค แต่ระบบเครือข่ายก็คือผลิตเสร็จอะค่ะมาถึงคุณได้เลย เราจะไม่มีค่าใช้จ่ายจากผู้จัดจำหน่าย ผู้โฆษณาผู้ค้าส่ง ก็คือการบวกกำไรไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็คือเราจะส่งตรงจากโรงงานมาถึงตัวเราเลย งั้นเราอะค่ะ ก็จะเป็นตัวกำหนดเป็นตัวกำเนิดของเครือข่ายนั้นเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเนี่ยค่ะกำไรเน้นๆนะคะ โรงงาน40เรา60โอเคไหมคะ ข้อดีของระบบเครือข่ายนะคะ ก็คือเป็นระบบที่กระจายสินค้าสู่ผู้บริโภค ที่มีประสิทธิภาพ อันนี้ก็คือไม่เสี่ยง ลงทุนน้อยที่สุดนะคะ ไม่ต้องมีความรู้และประสบการณ์ อิสระสามารถทำพาร์ทไทม์คู่ไปกับงานประจำได้งานปัจจุบันได้ ทั้งเป็นลูกจ้าง ทั้งเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะ เป็นการสร้างประสบการณ์สู่การเป็นนักลงทุน เรามาหาประสบการณ์ได้จากตรงนี้เลย ถ้าเราอยากเป็นนักลงทุนนะคะ เมื่อทำสำเร็จจะให้อิสรภาพทางการเงินและเวลา ยังไงคะ เมื่อทำสำเร็จแล้วเราได้ทั้งอิสรภาพทั้งการเงินและเวลา เรามีเวลาที่จะไปเที่ยว มีเวลาที่จะใช้เงินใช่ไหมคะ มีทางเลือกนั่นเองนะคะ นี่จะบอกว่า คิโยโซกิอะค่ะ เขาบอกว่าคนร่ำรวยที่สุดในโลกค่ะ มองหาสร้างเครือข่ายนะคะ ในขณะที่คนทั่วไปมองหางานทำ คุณอาจมีความคิดหรือมีสินค้าที่ดีที่สุด แต่ทางเดียวที่จะประสบความสำเร็จได้ คือการมีเครือข่ายในการกระจายสินค้าไปยังผู้จัดจำหน่ายของคุณนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จได้นะคะ ระบบเครือข่ายคือโอกาสของคุณ อันนี้ก็คือ อย่างที่บอกอะค่ะ ระบบเครือข่ายก็คือใช้เงินลงทุนน้อย แล้วแถมยังสอนประสบการณ์ให้เราด้วยนะคะ การเลือกหุ้นส่วนนะคะ ก็คือความมั่นคง คือเราจะเข้าไปทำระบบเครือข่ายหนึ่งระบบอะค่ะ เราก็ต้องเลือกความมั่นคงของบริษัทโดยพิจารณาจากประวัติความเป็นมา แนวคิดในการดำเนินธุรกิจนะคะ ความสำเร็จในอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็คุณภาพและความหลากหลายของสินค้า สร้างความสำเร็จบนความสำเร็จ มีไหมคะ ในธุรกิจบางธุรกิจไม่มีนะ สร้างความสำเร็จบนความสำเร็จ มีแต่แบบว่าลูกโซ่หัวคิวใช่ไหมคะ คนมาทีหลังได้เงินน้อยกว่าคนที่มาก่อน แต่ธุรกิจแอมเวย์ค่ะ ก็คือสามารถที่จะแซงกันได้ ก็คือความสำเร็จของ บนความสำเร็จของคนสำเร็จจริงๆนะคะ การตลาดแบบเครือข่ายอะค่ะ เป็นเสมือนโรงเรียนธุรกิจนะคะ ช่วยให้เราย้ายฝั่งได้ง่าย และปลอดภัยที่สุด แต่ที่สำคัญเลยก็คือต้องมีบริษัทที่ดีนะคะ ต้องมีระบบพัฒนา แบบ แบบสมบูรณ์แบบอะค่ะสอนให้เราเป็นธุรกิจจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบว่าให้เราเป็นเซลแมนนะคะ หรือให้เราคิดแค่ว่าเราได้รายได้แต่มันไม่มั่นคงอะค่ะเราต้องคิดข้อนี้ด้วยนะคะ อันนี้มาดูกันนะคะ เป็นคำถามเนาะใครคือแบบว่าบริษัท marketing ที่ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คำตอบก็คืออะไรรู้ไหมคะ Amway Corporation เนี่ยออกเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อาจจะฟัง Amway เนี่ยใช่ไหมคะ Amway
Accent ดีค่ะ
เอง ค่ะเราก็มีคู่ก่อตั้งก็คือแบบว่า สองท่านนั้นนะคะสองท่านนี้นะคะก็คือเจแวนแอนเดลแล้วก็ลิสเดอร์วูดนะคะ ดูสิคะความน่าเชื่อถือของ Amway นะคะก็คือนี่คือสำนักงานใหญ่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะหน้าถนนโอ้โหติดหน้ากว้างมาก2กิโลเมตรนั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะนี่คือธุรกิจแต่ละธุรกิจนะคะเป็นไงคะ Amway แต่เนี้ยเป็นข้อมูลตั้งแต่ 2014 นะคะแซงวีซ่าไปด้วยเป็นไงคะ ก็ใหญ่พอตัวนะเนี่ย สรุปแล้วก็คือถ้าเราเลือกธุรกิจอะค่ะเลือกธุรกิจเครือข่ายนะคะในการที่จะแบบว่าปรับเปลี่ยนก็คือย้ายด้านนะคะมันเป็นการให้การลงทุนที่ ไม่เยอะมากนะคะอย่างธุรกิจแอมเวย์ค่ะก็คือ900บาทเท่านั้นเองนะคะในการเริ่มธุรกิจ ถ้าสมมติว่ามีเงินอยู่ 1,000อย่างเงี้ยค่ะธุรกิจแอมเวย์ค่ะก็จะให้คืน100บาทนะคะ ลงทุนแค่900บาทค่ะเราสามารถย้ายฝั่งได้แถมยังมีประสบการณ์ด้วย มันน่าที่จะร่วมเป็น เพื่อนธุรกิจด้วยกันเนาะเราไม่ได้ใช่แบบเจ้านายลูกน้องเนาะแต่เราอะเป็นแบบ partner กันต่างหากเนาะ คุณทำได้ถ้าคุณคิดว่ามันทำได้ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดค่ะเดือด ค่ะ
ค่ะ